สวัสดีครับ เรามาชมคันนี้กันนะครับ Ducati Multistrada หนึ่งพันสองร้อย เอส นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า คันนี้เป็นตัว Keyless นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่ากิโลนะครับ รถมีของแต่งนะครับ มี crash bar ของ Givi นะครับ พร้อมสปอตไลท์สองชุด มีกันล้มแกนล้อหน้า มีปั๊มเบรก ปั๊มคลัตช์นะครับ สองข้างนะครับ เป็น Brembo มีกระเป๋าหลังสองข้าง มีไฟท้ายแต่งนะครับ เป็นตัวมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ ยางเป็น Scorpion Trail ตัวนี้นะครับ สภาพดอกยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ ตัวรถสภาพดีเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยจากร้านเรา เค พี Pro Superbike ครับ